เรียกว่าเป็นปีทองจริงๆสำหรับผู้ประกาศข่าวหนุ่มไฟแรง แคนอดิรุธที่ล่าสุดทำเอาเจ้าตัวยิ้มแก้มปริเก็บอาการตื่นเต้นไว้ไม่อยู่จนต้องรีบมาอัปเดตให้แฟนๆได้ร่วมยินดีกันผ่านโซเชียลงานนี้ แคนได้เผยภาพตัวอย่างปฏิทินข่าวช่องสามประจำปีใหม่ ที่กำลังจะถึงนี้ ซึ่งความพิเศษสุดๆของปีนี้ ก็คือเป็นปีแรกที่หนุ่มแคนได้มีโอกาสมาโชว์หน้าหล่อๆประดับบนปฏิทิน ร่วมกับทัพผู้ประกาศข่าวรุ่นพี่ในตำนานของครอบครัวข่าวสามอีกด้วยนำทีมโดยสรยุทธสุทัศนจินดา พิชยทันจันพุทธจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้กรรชัย กำเนิดพลอย อริสรากำธรเจริญจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ภาสิทธิอภิญญาวาสปรินดาคุ้มธรรมพินิจจากรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ กิตติสิงหาปัตย์จากรายการข่าวสามมิติประวีณไม่บ่ายคล้อย อดิรุธกิติพัฒนะ เมจกาสุพิชยางกูลจากรายการเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์และผู้ประกาศข่าวน้องใหม่สุชาดานิ่มนวลจากรายการสามตามติดข่าว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบายความในใจสั้นๆ แต่อิมแพกว่า ปฏิทินข่าวช่องสามมาแล้วครับปีนี้ เป็นปีแรกที่ได้ขึ้นปฏิทินด้วยตื่นเต้นมากกบ ใครอยากได้ติดตามรายละเอียดในทุกช่วงข่าวของเรานะครับสำหรับปฏิทินครอบครัวข่าวในครั้งนี้ ถ่ายทอดภาพออกมาได้อย่างสวยงาม โดยฝีมือการถ่ายภาพของคุณเวนบัดดี้